กามได้ออไปนอกเมือต็งได้เคยตีโอีเตเนี้ยเอ็งเนราบินที่เราอนีเนื่องกับตอนเช้าเช้าเอกเช้าพรุ่งนี้หนูร้อนถบวาตวดรวอนถมารนวบมาวอีโตจุตรดเเนะ่อนเดกแค่นี้กี่อเ dạ các bạn bay rồi bay dùng Nhưng ngày nào mua bì vượt cơ, thằng ngày, tù cơ, làm brag Những mẹ thương đi để đi rình, đi rình, đi thương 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 đi thương

ยังไม่ได้กินข้าวเลยบโบทำไมไม่กินเลี้ยงอะไรเลี้ยงอะอยกินข้าวแล้วแต่บอกว่ายังไม่กินกินแล้วกับหมูย่างอันนี้เย้อันนี้เย้น่าลืมให้กินข้าวแล้วบอกว่ายังไม่กินข้าวโง่ขี้อ้วน